หวัดดีค่ะโบเธอวันนี้เสร็จจากงานก็เดินหาของกินนะจ๊ะเธอจ๋าเพื่อจะไปทำอาหารมื้อเที่ยงนะจ๊ะเธอจ๋าเสร็จเลยก็เออนึกได้ว่าขับรถไปหาขับรถเครื่องเถอะไปหางัวลาวแลงัวยากน้ำที่ทุ่งนาตั้งไว้นานแล้วเที่ยงแล้วเออก็นึกได้นะงัวก็ร้อนเออเราก็ร้อนก็ลบเอารถเครื่องตั้งใต้ต้นขี้เหล็กเตอใต้ต้นขี้เหล็กตอนนี้ต้นขี้เหล็กนี่ก็ร่มดีเตองัวยากน้ำเตอปันเปือแต่ว่าจิจำของกินก็ต้องไปแวะแลวัวก่อนเลยเตองัวรอแลนู่เต็มเม็ดนะในหน้า <laughs> ป่างัวไปปล่อยไม่รู้หน้าใกล้ปล่อยตังเต็มแม่ งัวพองเลยเธออยากน้ำแดดก็ร้อนเลยปล่อยฉันให้อยู่กลางเตียงกลางทุ่งป่าเดพึ่งเอาไม่เอาน้ำมาให้ดีมายืนแหล่เลยนะอืมจะอยากนัวอยากน้ำแล้ววัววางเอาน้ำให้วัวเสร็จแล้วเธอแล้วก็ขับรถลบมาเจอและกลางทางบรรยากาศลบมาพบลูกสาวนั่งเล่นอยู่ลาวเลย <laughs> บายใจไปเห็นลูกสาวและหน้าตาอู้น่าเอ็นดูเถิงตากีการนอนเล่นไปปางเอ้ยเนี่ยก็เสร็จก็เอาซื้อของที่ซื้อเล็กเดียวนี่เลยเถอะเอามาล้างเสร็จตำกุ้งเถอะตำกุ้งกินกุ้งแล้วแล้วเถอะพอแถวนี้ไม่มีทะเลก็คิดถึงที่ทะเลซื้อกุ้งแล้วเถอะ <laughs> หากุนปออานี่มันง่ายว่าเพื่อนมันกลืนง่ายเด้อนี่ก็คือเอาหลางหลางผักหลางเฮ็ดหลางไรนี่ผักอะไรนะแต่จะบอกเธอว่า หอมหอมหัวค่ะหอมที่มีหัวต้นหอมที่มีหัวเตอต้องการอยากกินมันนัดนี่เห็นอะไรมันแปลกๆเอามาผัดกับกุ้งกินร้อยเตอมันหอมมันหอมหอมต้นหอมนี่แหละมันมีหัวแต่ว่ามันเป็นดอกที่หัวเตอเอามาผัดเออล้างให้เรียบร้อยก่อนเตอล้างล้างให้พยาธิมันออกเตอพยาธิหรือว่าอะไรอะไรก็ตามเลยติดมันมาแล้วก็เสร็จแล้วนี่เฮ็ดนะเฮ็ดนี่เฮ็ดซื้อมาไม่กี่อันนี้ซื้อมาแล้วก็หั่นละเอียดเอียดเฉียดเป็นชิ้นเล็กๆเตอเพื่อได้กลืนง่ายเคี้ยวง่ายเส้นนึบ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 ก็ว่าเรียกเฮ็ดโคนมาไม่รู้นี่ อืมเฉียดเป็นชิ้นเล็กๆนะ เล็กๆอันใจอยากกินก็ไปเถอะกลืนไม่ลง ติดคอเดี๋ยวได้ตูโบอะไรเถอะ <laughs> กลางติดคอได้ตูโบอะไรทีนี้ก็อยู่แก่ๆก็ช่วยตูโบให้มันรุดเลยเฮ็ดนี่ก็ต้องทำให้กินเล็กๆก่อนนะคะ นี่ก็หอมดอกที่ว่านั้น แล้วก็ เราก็เฉียดเฉียดให้เป็นตนตัวแล้วนี่กินร้อยมันกรอบมันเตอนะแต่ว่าพอไปพัดแล้วมันจะนิ่มลงแต่ถ้าโคนนี้มันจะกรอบอยู่ กรอบเออแล้วก็หอมเป็นหอมนะ เวลาผัดแบบนี้หอมมันก็หล่อหลูหัวหอมอะไรแบบนี้อะเธอก็ใส่ตังน้ำมันก็ไปร้อนๆแล้วก็ทุบหัวเทียมเข้าไปเถอะ ทุบหัวเทียม หัวเทียมเข้าไปใส่หัวเทียมบ่ผัดหัวเทียมแล้ว อ่ามันจะหอมถือมันจะหอมหอมน่ากินอาหารทำให้อาหารน่ากินน่ายากน่ากินน่า อืมเจริญอาหารว่าปานนั้นแหล้วพอหอมข้าวมุกแหละได้ได้ก็มันบายไปเม็ดนี้หั่นให้จัดเรียบร้อยแล้วเจอทาก็ตั้งกระทะเสร็จแล้วก็ลงใส่กระเทียมเข้าไปแล้วฮีดนะให้กระทะมันร้อน ร้อนแล้วกระทะมันร้อนดีแล้วก็ฉักใส่ไปให้เม็ดไปเลยกระเทียมที่นั่นใส่เห็ดเข้าไป ใส่ต้นหอมกับไอ้หอมหัวอะไรเดี๋ยวนี่เลยแต่ว่าต้นหอมหัวนั้นใส่เข้าไปก็ผัดผัดให้มันนั่นก่อนก่อยใส่กุ้งทีหลังเถอะอืมใส่กุ้งทีหลัง อะไรอ่านั่นก็ใส่ หอมเข้าไปเลยหอมหัวที่หวานผัดกินร้อยเนี่ย มันบางทีเราก็เบื่อกะหล่ำเลยแหละก็เปลี่ยนเมนูเป็นเป็นหอมเป็นไรซะ ต้นหอมหัวซะนะ มันได้หอมกินแล้วซะว่าอยากข้าวขึ้นนะแล้วก็ใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวเข้าไปแล้วก็ใส่เกลือใส่เติมทิพย์ใส่ น้ำตาลทรายแล้วก็ก็คุเลคุเลให้ผักเนี่ยหอมหอมนี่แล้วก็เฮ็ดนี่เหี่ยวลงไปสักนิดนะจ๊ะเธอจะให้มันสุกนะเธอนะ แล้วก็ การผัดนี่ก็ให้มันติดออกหวานหวานนัวนัวอะไรสักนิดนะ จะได้กินร้อยนะเธอนะกินกับข้าวร้อยเที่ยงเที่ยงเธอก็อากาศก็ดีไม่ร้อนแรงเท่าไหรที่วันนี้นะแต่ว่าที่บ้านเราก็อยากได้ฝนอยู่นะแต่ว่าได้ฝนก็จะว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะ ต้นไม้เราอืมนั่นก็เสร็จนี่แหละก็พัดพัดโกเรงโกเรงโคเลโคเลให้เข้ากันแล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปเธอผัดกุ้งก็อย่านานนะ นานๆแล้วก็เคี้ยวไม่ออกเหมือนกันเนื้อกุ้งมันไม่หวานนะเธอนะแล้วก็เราก็ต้องผัดให้มัน พอพอแดงก็ไม่ว่าสุกแล้วอู้ตักใส่จานเถอะมามาอยากข้าวเลยลาวมามากินข้าวด้วยกันบ้านเธอกินกับไรแต่บ้านฉันมีกับนี่ตักใส่จานแล้วมาเธอมากินข้าวกันอย่าลืมติดตามนะคะต้องการผู้ติดตามเยอะๆเลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดสับกด subscribe ไรไงตับจากใครไรไงฉันด้วยนะจ๊ะเธอ <laughs> อย่าซับเลยอย่าไกลนะต้องการพ้นตกตือมามากินข้าวด้วยกันเธอ อย่าลืมติดตามฉันนะเธอจะเป็นบุคคลพิเศษที่จะเห็นคลิปของฉันก่อนเพื่อนเลยจ้าก็ให้เธอมีความสุขทุกคนที่แลกคลิปฉันกล่องสุข เอฟ ซี จังไรนะจ้าเธอจ้ามากินข้าวด้วยกันสวบอร่อย bye bye very good.